สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีเจ้าไดโนเสาร์แกะกล่องนะคะ มารีวิวให้ทุกคนดูกันเลย เป็นเจ้าไดโนเสาร์เซนทูรี่ที่มันมีลูกไฟตรงนี้นะคะ มีช่องใส่ถ่าน AA 3 ก้อน เดี๋ยวเรามาเปิดให้เขาโชว์ตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นกันไหมนี่นะคะ หน้าตารูปลักษณ์เขาจะเป็นแบบนี้เลย มีล้อด้านล่างตรงเท้า นี่หางสั้นๆแบบนี้เลยอ่ะ หุยทำไมเร็วจังแหม อ้าวอ้าวโอ้ยไม่ใช่เล่นซ่อนแอบไปไหนเนี่ยเดินเร็วมากเลยอ้าวพี่กระต่ายไปพี่อดอก โอ้โห ไปมุมเดิมตลอดเลย เอานี่นะคะทุกคนโอ้โห เดินยังไวเลยโอ้โห น่ารักสุดๆเลย โอเค พอแล้ว นี่ มาหาเพื่อนดีกว่า นี่นะคะ สุดยอดไปเลย วิ่งเร็วสุดๆด้วย นี่ เจ๋งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย